นะครับ การจับเวลาจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ สีฟ้าได้ลำดับแรก นะครับการประกาศผลจะมอบรางวัลในวันสุดท้ายนะครับในการมอบรางวัล อันนี้ครูสมศรีนะครับ ไหวเหรอ จับเวลา ชอบใจแต่ละช็อตปรบมือได้ไม่เป็นไร
เจ็ดนาฬิกา รีบมาเล่าเรียนใจยังหมุนเวียนถึงเรื่องสับสน ชอบคิดกังวล ไม่พ้นเรื่องเธอ นี่ไงเพื่อนเกลอรูปเธอแฟนฉัน
Because you know I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, bass, bass.
ประกาศสำนักพระราชวัง
ยอดเยี่ยมมากเลยจบไปแล้วสีฟ้า ขอเสียงเชียร์สีฟ้าหน่อย ไม่ดัง ไม่ดัง ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ จบไปแล้วสีฟ้าต่อไปสีอะไร ใช้เวลาไป
สิบสี่นาทีสี่สิบ
สิบนาสิบสี่นาทีห้าสิบเก้าวินาทีนะครับ
วินาทีนะคะ อยู่ในเวลา เราจะเริ่มจับเวลาตั้งแต่